ตอนที่170อะไรกัน การทดสอบของแท่นบูชาดาบเพลิง เริ่มขึ้นแล้วงั้นเหรอ ในตอนที่ฉันเข้าไป การทดสอบมันเริ่มหลังจากนั้น1 วัน มันไม่ใช่ข่าวดีเท่าไหร่นัก ที่การทดสอบของเด็กนั่นเริ่มขึ้นเร็วขนาดนี้ ยิ่งการทดสอบผ่านไปเร็วเท่าไหร่ ความทนทานของวิญญาณดาบ ก็จะสูงตามไปด้วย สถานการณ์แบบนั้น มันไม่เป็นผลดีกับโซฟาน หวังว่าโซฟานจะผ่านมันไปได้นะ ความเจ็บปวดของมัน ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า กำลังถูกดาบทิ่มแทงอยู่ ฉันขยับร่างกายไม่ได้ หลบไม่ทันแน่ เฮ้ย บ้าเอ้ย โอ้ เจ้าตัวเล็ก โอ้ ทำได้ดีมาก เจ้าตัวเล็ก เป็นอย่างที่มาสเตอร์คาดเอาไว้ เขาสามารถใช้พลังภายในแรงกดดันของออร่าดาบได้ จำนวนของวิญญาณดาบกายร่าง มันมีมากเกินไป และโล่นี้เองก็น่าจะทนได้อีกไม่นาน ตรวจพบว่ามาสเตอร์อยู่ในสถานะอัมพาตของวิญญาณดาบกัดกร่อน คุณต้องการจ่ายค่าพลังวิญญาณดาบกัดกร่อน100 หน่วยเพื่อลบล้างสถานะที่มาหรือไม่ ค่าพลังวิญญาณดาบกัดกร่อน มีไว้อย่างนี้เองสินะ แน่นอนอยู่แล้ว ฉันจะเอาสถานะนี้ออกทันที โอ้ไม่นะ โอ้โล่ถูกทำลายแล้วห้อง ชน ค่าพลังวิญญาณดาบเพลิงบวก1ค่าพลังวิญญาณดาบเพลิงบวก1ค่าพลังวิญญาณดาบกัดกร่อนบวก1ค่าพลังวิญญาณดาบกัดกร่อนบวก1อ๋อเป็นอย่างที่มาสเตอร์ของมาสเตอร์บอกจริงๆห้องห้อง ฉันเข้าใจแล้ว การทดสอบของแท่นบูชาดาบเพลิง คือการตั้งสมาธิออร่าดาบในขณะที่มี วิญญาณดาบเข้ามากัดกร่อนร่างของฉันในเวลาเดียวกัน วิญญาณดาบกัดกร่อน คือการทดสอบของจริง ฉันอาจจะตายได้ถ้าทำพลาดไปแม้แต่นิดเดียว โชคดีที่ฉันมีระบบเทพสงครามอยู่ ฉันสามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ว่าได้อย่างง่ายดาย ได้เพราะว่าฉันมองเห็นค่าพลังวิญญาณดาบกัดกร่อน ค่าพลัง วิญญาณดาบกัดกร่อน 94 100,095 100,096/100,000 ค่าพลังวิญญาณดาบเพลิง 194/100,000 195/100,000 196/100,000 ค่าพลังวิญญาณดาบเพลิง 200/100,000 โอ้ยฉันขยับร่างกายไม่ได้อีกแล้ว ใช้งานค่าพลังดาบวิญญาณ ดาบกัดกร่อน ฉันจะใช้พลังดาบเพลิงได้อย่างเชี่ยวชาญ เมื่อฉันมีค่าพลังถึง100,000 ค่าพลังวิญญาณดาบเพลิงบวกหนึ่ง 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 ค่าพลังวิญญาณดาบเพลิง 1,235/100,000 1,349/100,000 1,903/100,000 วิชาดาบต่อสู้ ดาบวายุ ไปเลย ค่าพลังวิญญาณดาบเพลิง 99,875 99,876 ใกล้จะจบแล้วสินะ ค่าพลังวิญญาณดาบเพลิงบวกหนึ่ง ค่าพลังวิญญาณดาบเพลิงแสนแสน โอ้ฉันทำได้แล้ว ค่าพลังวิญญาณดาบเพลิง 100,000/100,000 เลื่อนขั้นได้ ฉันเลื่อนขั้นมัน และฉันจะได้รับพลังดาบเพลิงมาใช่ไหม อย่างไรก็ตาม บาดแผลจากการทดสอบก่อนหน้านี้ มันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วส่วนค่าพลังวิญญาณดาบกัดกร่อนเองก็เยอะมากด้วยเช่นกัน แต่ถ้าฉันเลื่อนขั้นไปสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันอาจจะไม่เหมือนกับ ที่เคยเป็น ฉันจำเป็นจะต้องรับความเจ็บปวดนั้นให้จงได้ ค่าพลังวิญญาณดาบกัดกร่อน 68,945/100,000 ฉันเหลือค่าพลังวิญญาณดาบกัดกร่อนอยู่เท่านี้ มันจะพอหรือเปล่านะ ฉันคิดว่าด้วยค่าพลังวิญญาณดาบกัดกร่อนที่มีอยู่ ฉันน่าจะทนความเจ็บปวดของมันไปได้ เอาละ มาเลื่อนขั้นกันเลย อะไรนะ่ะ ลางสังหรณ์ไม่ดีนี่มันระวังด้วยล่ะ โอ้ พลังนี้มันอะไรกันแน่ หรือว่าการทดสอบของแท่นบูชาดาบเพลิงมันยังไม่จบ ทางนี้ ถูกสร้างขึ้นมาจากพลังดาบเพลิงงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าวิญญาณดาบนี่น่ากลัวจะแข็งแกร่งกว่ารุ่นพี่เทียนเจียนซะอีก มาสเตอร์ของมาสเตอร์ ตรงนี้มันอันตรายเกินไป เราออกไปจากที่นี่กันเถอะ โอ้ ทางเดิมมันถูกปิดเอาไว้ หนีกลับไปไม่ได้แล้ว ความรู้สึกของเส้นทางไฟนี่มัน อยากให้ฉันมุ่งไปหน้าทางนั้นสินะ เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว มีแต่ต้องเสี่ยงละ ไปตามเส้นทางที่ดาบเพลิงสร้างขึ้นมากัน แท่นบูชาดาบเพลิง มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกัน มีบางอย่างผิดปกติ อะไรนะ มีแขนคนกำลังจับดาบนั้นอยู่ เป็นออร่าที่น่ากลัวจริงๆ ไม่นะมาสเตอร์ของมาสเตอร์ พวกเรากำลังถูกเล็งเป้าโดยอะไรบางอย่างอยู่ ตอนที่ 171 มาสเตอร์ของมาสเตอร์ แขนที่เห็นนั่น ฉันเกรงว่ามันจะมีพลังของเทพสงครามระดับสูงอยู่ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ พื้นที่รอบๆถูกปิดเอาไว้หมดแล้ว จะให้ฉันนี้ออกไปจากที่นี่ได้ยังไงกัน ที่ทำได้ตอนนี้ก็มีแต่ต้องสู้เท่านั้น วิชาดาบต่อสู้ ดาบวายุ วิชานี้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ผลกันเลยงั้นเหรอ โอ้งั้นก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะ ระบบเทพสงคราม ใช้ค่าพลังวิญญาณ ดาบเพลิงทั้งหมดที่มี เลื่อนขั้น พลังดาบเพลิง วิชาดาบต่อสู้ขั้นสูง พลังดาบเพลิงสถานฟ้า โอ้ย ขนาดพลังดาบเพลิงที่เคลื่อนขั้นแล้ว ยังทำอะไรแขนนั้นไม่ได้เลยเหรอ แปลว่า มันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าออร่าของมันรุนแรงมาก บางทีระดับของมันอาจจะเป็นเทพสงครามขั้นสูงอย่างที่ราชาตัวต่อหน้าผีว่าก็ได้ แต่ระดับของฉันตอนนี้ ฉันสู้ไม่ไหวแน่ ความเจ็บปวดจากการทิ่มแทงที่เป็นผลจากการกัดกร่อนของวิญญาณดาบขั้นสูง ความเจ็บปวดนี่มันมาเร็วกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ เอ้ย เอ้ย โชคยังดีที่ฉันเตรียมตัวมา ระบบเทพสงคราม ปลดปล่อยการกัดกร่อนวิญญาณดาบ โอ้ย จี้นี่มัน หรือว่า มันจะเป็นของที่แขนนั้นใช้โจมตีฉัน ระบบตรวจพบไอเทมพิเศษ จี้ดาบเพลิง มาสเตอร์ คุณต้องการจะเชื่อมต่อ กับไอเทมชิ้นนี้หรือไม่ ข้อมูลเกี่ยวกับไอเทมชิ้นนี้ถูกจำกัดอยู่ และยังไม่ทราบถึงการทำงานของมัน คุณต้องผูกมัดกับไอเทมชิ้นนี้ เพื่อทำการยืนยันฟังก์ชันที่กล่าวมาข้างต้น นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่ระบบไม่สามารถตรวจหาฟังก์ชันและข้อมูลของไอเทมได้ แต่ว่าไอเทมชิ้นนี้ สามารถใช้ผูกขาดได้ นั่นหมายความว่ามันปลอดภัยสำหรับฉัน งั้นก็ผูกได้เลย ยินดีด้วยมาสเตอร์ คุณได้รับไอเทมระดับเทพสงคราม จี้ดาบเพลิง ไอเทมระดับเทพสงคราม จี้ดาบเพลิง ชิ้นส่วน ข้อที่ 1 สามารถใช้เพื่อต่อต้านผลข้างเคียงของการกัดกร่อนวิญญาณดาบเพลิงที่เกิดใหม่ขึ้นในช่วงเวลาที่คุณเรียนรู้พลังดาบเพลิงได้ ข้อที่ 2 การครอบครองจี้ชิ้นนี้จะทำให้ผลของพลังดาบเพลิงเพิ่มขึ้น 10% ข้อที่ 3 จี้นี้สามารถทำให้ผลการกัดกร่อนวิญญาณดาบลดลงได้ในขณะที่ผู้ครอบครองใช้พลังดาบเพลิง จี้ดาบเพลิงชิ้นนี้ มันยังไม่สมบูรณ์ แต่ว่ามันเป็นของที่ทรงพลังมาก ออร่าน่ากลัวที่ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่พลังที่เป็นอันตราย แต่ว่า มันคือรางวัลที่ได้จากการทดสอบของแท่นบูชาดาบเพลิง แท่นบูชาดาบเพลิงหายไปแล้ว เข้าใจแล้ว แท่นบูชาดาบเพลิงมันไม่ใช่ของจริง แต่ว่ามันเป็นภาพที่ฉายออกมาเท่านั้น มันจะหายไปทันทีหลังจากที่มาสเตอร์ผ่านการทดสอบและได้รับจี้ดาบเพลิงมาแล้ว ราชาลิงเองก็มีพลังคล้ายๆกัน แท่นบูชาดาบเพลิงนั้น มีระดับเทียบเท่ากับราชาลิงเลยละ เมื่อกี้นายพูดว่า แท่นบูชาดาบเพลิงไม่ใช่ของจริงใช่ไหม และยังมีระดับเทียบเท่ากับราชาลิงอีก ความรู้สึกนี้มันเกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมฉันถึงสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเศร้าได้อย่างแปลกๆ จี้ดาบเพลิงกำลังพยายามบอกฉันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองสินะ น่าเสียดาย ที่มันยังเป็นแค่ชิ้นส่วน ฉันเลยอ่านความทรงจำของมันไม่ได้ การทดสอบจบลงแล้วสินะ อะไรกัน แท่นบูชาดาบกำลังจะถล่ม เกิดอะไรขึ้น มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับการทดสอบของโจฟานงั้นเหรอ โอ้ เป็นไปไม่ได้ เด็กคนนั้นจะต้องทำอะไรผิดพลาดไปอย่างแน่นอน เขาเป็นอนาคตเสาหลักของสมาคมทหารรับจ้าง ฉันต้องช่วยเขาให้ได้ แม้ว่าฉันต้องตายก็ตาม โอ้ รุ่นพี่เทียนเจียน ผมกลับมาแล้วครับ โอ้ โซฟาน รุ่นพี่เทียนเจียน ทำไมอาการของพี่ถึงหนักขึ้นกว่าเดิมอีก ไม่ต้องห่วงฉันหรอก โซฟาน พิษของบูเฉียวเฟิง มาถึงที่นี่เร็วกว่าที่คิด ใจเย็นก่อนนะครับรุ่นพี่ ผมผ่านการทดสอบและใช้พลังดาบเพลิงได้แล้ว ผมจะเป็นคนพาพี่ไปจากที่นี่เอง เอ้ย นายควรทิ้งฉันนะ นายควรทิ้งฉันไปนะ ตอนนี้นายสำเร็จวิชาพลังดาบเพลิงแล้ว นายรู้ใช่ไหมว่าการใช้วิชานั้น มันจะสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของนายมากแค่ไหน นี่ยังไม่รวมไปถึงการที่นายต้องมาแบกฉันเอาไว้ที่หลังด้วยอีก ฉันได้รับความเสียหายอย่างหนัก จากการใช้พลังดาบเพลิงเต็มกำลัง ซึ่งมันทำให้ไปกระทบกับบาดแผลเก่า ที่ฉันเคยเป็นและตอนนี้อาการเดิมของฉันมันกลับมาแล้ว ดังนั้นฉันจึงอาจมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน นายหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวเถอะ รุ่นพี่เทียนเจียน ขอโทษนะครับผมทำแบบนั้นไม่ได้ คิดจะทำอะไรของนายความคิดโง่ๆของนายอาจทำให้เราตายทั้งคู่นายรู้หรือเปล่า รุ่นพี่เจียนเทียน บางทีพี่อาจจะยังไม่รู้ แต่ว่า พลังดาบเพลิงที่ผมได้มานั้นมันต่างจากของรุ่นพี่ ไปเลย พลังดาบเพลิง โอ้ย ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะมาได้รับผลกระทบ จากการกัดกร่อนวิญญาณดาบเลยสักนิด ฉันดันได้ว่าลูกศิษย์ที่เก่งกว่าตัวเองซะอีก โอ้โล่งอกไปที ที่ฉันได้เห็นพลังของเขาก่อนที่ฉันจะตาย เด็กคนนี้ ชอบทำตามใจของตัวเองเหมือนกับที่ฉันเคยเป็นเมื่อสมัยก่อนๆพอเขาหนีออกจากที่นั่นมาได้เพื่อนๆและพี่น้องของเขาจะต้องยินดีกับเขาอย่างแน่นอน เพื่อนๆและพี่น้องฉันไม่ได้ยินคำพูดนี้มานานแล้ว นานแค่ไหนกันแล้วนะมันผ่านมาแล้วกี่ปี อย่างน้อยๆตอนนี้ฉันก็มีความสุข ที่ได้เห็นการพัฒนาของเขาก่อนตายแม้ว่าเขาจะไม่ใช่เพื่อนของฉันก็ตาม <laughs> โซฟาน โอ้พระเจ้า โล่งอกไปทีนายสามารถทำลายหมอกพิษของบูเฉียวเฟิงออกมาได้ ผมกลับมาแล้วครับผอ.ดูชิง และผมพารุ่นพี่เทียนเจียนออกมาด้วย โอ้โซฟานผอ.ดูชิงเป็นอะไรไปครับ อย่าบอกนะว่า รุ่นพี่เทียนเจียน